ร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่สิ่งก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติด
สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
นี่ก็อยู่กับผม RID HiFi ครับ vlog รถซื้อแกงเฮ้ย ได้เยอะปะวะโอ้เยอะอยู่ <laughs> ก็เห็น เอฟ ซี หลายคนบอกว่าพี่ขับถ่ายรถซื้อแกงนะผมก็ไม่ได้ถ่ายมาหลาย วิดีโอแล้วเนี่ยตอน วันนี้ก็ไปส่งพัสดุที่ไปรษณีย์วันนี้อยู่ที่ อีปั๊มตู้หยอดเหรียญนะเฮ้ยปิดปิดอันนี้ให้เขากันเดี๋ยวเหรียญออกอืม โอเคนะครับนี่ไม่ได้ขี่แบบนานมากคันนี้ ยังแมงมุมขึ้น <laughs> เอามาขี่ซะหน่อยแล้วกัน เติมน้ำมันมันเสร็จนะ ขี่ก็ดับไปแล้วดับไปแล้วรถ ไป โหทางลงน่ากลัวมาก เออดีเลย ซ้ายไม่มีรถโอเค ตัวนี้คือถนนที่เขาทำใหม่นะครับตัวนี้ขยายไหลทางนะ แล้วก็ถัดไปด้านหน้าก็จะเป็นไอ้ซอยที่ลงมาเฮ้ยเดี๋ยว ลืมรูดที่กระเป๋า ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะเป็นยังไงฮะ เนี่ยสะพานตรงนั้นเนี่ยฮะก็คือปกติผมจะลงมาจากสะพานตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหม อันนี้คือปากซอยอีกฝั่งหนึ่งครับผม ปากซอยอีกฝั่งจะมีปั๊มตู้หยอดเหรียญนะฮะ ตอนแรกว่าจะเติมยี่สิบแล้วนะครับแต่ก็ไม่ดีกว่า <laughs> เติมเผื่อเยอะหน่อยแล้วกัน แต่กลัวแบตหมดมากนะครับเมื่อกี้แบตเก้าสิบว่ะ ขอเติมหน่อยแล้วกันนะ เสียงท่อยังแบบสะใจเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวรอให้เครื่องร้อนอีกสักนิดนึงค่อยเติมนะครับผม โอ้โหยางโคตรแข็งเลย ยางอ่อนก็ไม่ค่อยดีนะฮะยางแข็งก็ดีครับ ก็จะใช้ความเร็วปกตินะครับประมาณนี้ อันนี้น่าจะแปดสิบแล้วมั้งดูทรงเอ้ยเจ็ดสิบแล้วมั้ง ช่วงเวลานี้มันก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันที่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยลอยเครื่องบินเหรอวะบนท้องฟ้า <laughs> วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม แหมเมื่อคืนก็ก่อนนอนไปเช็คเอาพัสดุเข้าก็โอเควันนี้ก็มาถ่ายรถซื้อแกงซะหน่อยแล้วกัน เสียงไมค์ถ้ามันยังไงช็อตอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เอาคันนี้มาขี่นานแล้วมันแบบ นี่น้องหมายังเหลียวอ่ะคิดดู <laughs> บอกเลยคันนี้ไม่เคยไม่เคยมีหมาตัดหน้าหลบทุกตัว <laughs> ฤดูนี้ก็ อ่าถ้าฝนตกก็ อย่าใช้ความเร็วนะเฮ้ยคุณตาข้ามถนนเนาะ ยกหน่อยแล้วกัน โอเค หน้าฝนก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะใช้รถใช้ถนน รถเล็กรถใหญ่ ลื่นนะฮะ อันนี้ฝนไม่ตกนะก็เลยผมก็เลยใช้แบบ เปิดคันเร่งได้อะไรประมาณนี้ วันนี้เอาเครื่องมาร้อนซะหน่อย รถคันนี้นี่รอบ ปลายไม่ค่อยไหลแล้วนะครับ มันมันเก่าแล้วนะฮะ วิ่งได้แปดสิบก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ <laughs> คุณลุงนะคันนี้คือคันคุณลุงนะฮะ คุณลุงสิบ ยี่สิบปีแล้ว <laughs> ดูทรงแล้ว เออ สิบ สิบกว่าปีอยู่กับผมสิบกว่าปีคันนี้สิบกว่าปี ไม่ค่อยมีคนเหมือนเดิมนะอำเภอนี้เฮ้ย โอ้โหขาใหญ่ข้ามก็ ต้องยกแล้วฮะ <laughs> วิ่ง <laughs> แกล้งแกล้ง พอจะ พอได้ยินเสียงน้องแบบ เอ้ย กลัวกลัว <laughs> ตอนแรกผมยกคันเร่งไงไม่ดังไงพอเปิดคันเร่งน้องแบบตกใจวิ่ง <laughs> ขาใหญ่นะครับที่นี่ต้องเบรกนะครับผม แนะนำให้เบรกไว้ก่อนนะชะลอก็ได้นะครับ เจอขาใหญ่แล้วอย่านะฮะอย่าประมาทเด็ดขาด พยายามใช้ความเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแบตกล้องมันหมดนะฮะแบตก็เสื่อม <laughs> ขออนุญาตหนวกหูนะครับวันหนึ่ง โอ้โห หลุมไหมหลุม ถนนเริ่มเป็นหลุมแล้วนะฮะสร้างไม่นานนะครับผมสามปี ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ก่อนเออสามแล้ว ไอ้บ้านผมมันเอ้ยสามหรือสี่วะตรงนี้ตรงนี้น่าจะสี่มั้ง อยู่ที่สี่มั้ง เบรกหน้าอยู่ไหมวะเนี่ย โอเคจอดที่เดิมฮะ รอแป๊บส่งพัสดุ เมื่อกี้กล้องไม่ติดอีก เหี้ยอะไรวะเนี่ย จะว่างแล้วมั้ง โอเครอบเดินเบาทำงานแล้วแสดงว่าเครื่องร้อนแล้ว นี่เครื่องร้อนแล้วจะรอบเดินเบาจะปกติครับไม่ดับ ถ้าเครื่องเย็นนี่รอบเดินเบาแบบ ดับนะ พี่สาวผมโทรบอกให้ซื้อแวะซื้ออะไรร้านตรงไหนวะ ขนมแดงตรงนั้น ไม่เคยเข้าไปด้วยร้านในซอย ตอนนี้ถือว่าท่อนี่ไม่ไม่ดังนะเกมเป็นเสียงที่ เพราะอยู่นะ ไม่ดังมากไม่แสบหูมาก ไปเจอโยชิเนี่ยโหพี่ผมซื้อมาใส่รถคันนั้นเนี่ยคือแบบ ดังมากเลยครับ <laughs> ดังแบบประมาณเกือบกิโลอ่ะนะฮะเออ ร้านตรงไหนวะซอยตรงนี้ ขี่ไวหน่อยครับเดี๋ยวแบตมันหมด เออ จะต้อง ต้องหางบซื้อแบตแล้ววะโอ้ยมีออก เนี่ยร้านเนี่ยตรงตรงที่อยู่เนี่ย ซอยนี้ นี่เหรอถ่ายซ้ำตรงนี้ ไม่ใช่ ไป ออกเดินทางกันต่อ อันนี้ซอยตรงวัด โอเค รอบมันยังไม่ได้เลยเราเปลี่ยนเกียร์แล้ว <laughs> จะได้ขี่นานอ่ะ เนี่ยเส้นหมี่ฮะมีมังกรเอ้ยไม่ใช่ มีมีมังกร ถั่วงอกครับถั่วงอก ใช้ความเร็วปกติแล้วกันห้าหรือหกสิบ ประมาณนี้ เฮ้ยคันข้างหน้าทำไมเซวะ <laughs> ของหนักเหรอวะ เฮ้ยเหมือนไฟท้ายเขาแตกเลยนะคันหน้าน่ะ เออ ไปชนอะไรมาวะ <laughs> แสดงว่าถอยแบบโปรเออ เหมือนผมมาถอยรถในเกมถอยแบบโปรนะฮะ ถอยตรงทุกครั้งเลยนะฮะ ถ้าไปสอบใบขับขี่ผมไม่ผ่านคนแรกเลยนะดูทรง ผมไม่รู้เลยว่าระบบประสาทในการถอยมันแบบมันต้องใช้เยอะกว่าเดินหน้านะฮะ <laughs> คันนั้นคันนั้นตีไฟฉุกเฉินเนาะ โลโก้แม่งไอ้นี่เปล่าราชการนั่นน่ะ เออ อาจจะเป็น อ่ารถนายใหญ่นะฮะนายใหญ่แต่มีคันเดียวคืออะไร <laughs> หรือว่าโลโก้เขาใส่เอาวะ นายใหญ่อะไรจะขับมาคันเดียวนายใหญ่ก็ต้องมีแบบเออ แบบ เจ้าหน้าที่หน้าหลังอะไรประมาณนี้ <laughs> เมื่อกี้พี่ เขาอันนี้นะเป็นช่างอิเล็ก เขาเนี่ยคนนี้แหละสอนอิเล็กพื้นฐานให้ผมเนี่ย แกไปไหนมาไม่รู้ ขอโทษแล้วต้องขี่ไวแล้วเพราะว่า แบตมันจะหมดจริงๆ เข้าโค้งไม่ต้องยกครับ นี่เติมครับว้าว้า <laughs> ขอให้โดนสักที <laughs> ขับอย่างนี้ <laughs> คันหน้าเขาจะเบรกไว้วะ อาจจะแวะร้านไหนสักร้านหนึ่งอะ มันมีร้านชำด้านหน้าอีกเขาอาจจะแวะก็ได้ยกไปไหนดีกว่า แล้วก็ไฟท้ายเขาเหมือนมองมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ จริงอะ มองไม่เห็นจริงๆอะ แรงสุดมันก็ไม่แรงอะเร่งไปมันก็ไม่แรงอะดังแค่เสียงอะ แบตมันอาจจะหมดตอนไหนก็ได้นะเนี่ยตอนเนี้ย พอละ น่าจะยกตั้งแต่หัวสะพาน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนทาง Lazada ด้วยแล้วกันขอบคุณมากๆนะฮะก็ค่าไฟค่าน้ำมันนะฮะโอ้ค่าน้ำมันก็ล่อไปห้าสิบแล้วเมื่อกี้นะฮะ ครึ่งราคาครึ่งสินค้าแล้วกำไรหายหมดแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็จัดให้แล้วก็ตามคำขอครับไปละกดไลค์กดซับกดแชร์คำพูดไหนไม่สุภาพขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะการกระทำไหนที่มันไม่ค่อยดีก็อย่าไปทำตามนะฮะเออไปละพาไปก่อนสายแว่นทุกท่านเจอกันใหม่ครับไปกินเอ่อถั่วงอกก่อนนะฮะ